สัปดาห์นี้นะครับผม ก็สวัสดีครับ ก็มาถึง อี พี ห้า นะ หรือว่า อี พี สี่ วะ อี พี สี่
สัปดาห์นี้ก็เหมือนสัปดาห์ที่แล้ว
ก็คือ สัปดาห์นี้นะฮะเป็น อี พี สี่ Rayongwit Admissions นะครับผม ปีห้าเจ็ดนะ นี่ครับผม เราก็จะมา นี่สัมภาษณ์เพื่อนนะฮะ แต่เพื่อนทำงานเรื่องไอ้นี่อยู่ฮะ เอ ไอ สาม จี ใหม่นะ ของใครก็ไม่รู้ของปลายเซฟเซฟ
เดี๋ยวนี่หมวย
เซฟ สวัสดี
สวัสดีอู
เออ ขอถามถามข้อหนึ่ง
ถามว่า
อยากเข้าคณะอะไร
เชิญยิ้ม
เฮ้ย ไม่ใช่ อยากอยากเอ็นเข้าอะไร อยากเอ็นเข้าอะไร
เอ็นอะไรอะ
เอ็นทานน่ะ สอบเข้าอ่ะ
เข้ามหาลัย
เออ
เออ
คณะอะไร
เชิญยิ้ม
มหาลัยอะไร
มหาลัยมหาลัยอะไรก็ได้
คณะเชิญยิ้มมีที่ไหนเล่า ไอ้พวกเพศวิทย์วัฒน์ถาปัตย์เนี่ยมี
อ้าว ก็ก็นะไหว้วิวัฒน์แต่ว่า
เลือกสักอย่างหนึ่ง
เอากี่อย่างอ่ะ
อย่างเดียวพอ
เอาวิวะก็ได้
เออ ดีดีดีเอาหนังสือเราไปอ่าน
ดีเหรอ เดี๋ยวขอบใจให้เราเลยป่ะ
เปล่า ให้ยืมเฉยๆ
อ่ะ แล้วคือวันไหนอ่ะ
นะ
คือวันไหนอ่ะ
ให้คืนเย็นนี้
อ้าวแล้วจะให้อ่านทำไมวะ ให้ไปแบกมากกว่าว่าอย่างนั้นอ่ะ
ใช่
อ้าวไหนบอกให้ยืม ไปไหนอ่ะอู
เดี๋ยวต้องมาสัมภาษณ์เพื่อนทับเจ็ดกันนะ
เขาเรียนอยู่
เอ้ย เขาไม่ได้เรียนน่ะ เห็นอยู่ว่าเล่นเฟซอยู่ เอาละครับ เราก็มาสัมภาษณ์เพื่อนทับเจ็ดกันนะ เพื่อนทับเจ็ดกันนะผมก็วันนี้มาอยู่กับ คุณมิมนะผมสวัสดีครับ เอ้ย ไม่เอามิม สวัสดี เราขอถามอะไรหน่อยดิ
สวัสดีค่ะอ๋อ
ขอถามอะไรหน่อยดิ เอ้ย ไม่ถามจ๋า ถามมิมมาแหละ
โอเคถามมามีอะไร
อยากเข้าคณะอะไรอ่ะ
อยากเข้า ค่ะเข้าเภสัช
เภสัชนะ มออะไร มหาลัยอะไร
มออะไรก็ได้
เภสัช ทำจ๋ามั่งดีกว่าครับ
จ๋าจ๋าอยากได้ตั้งตัว
ครับผม
ฮัลโหลนักเรียน เตือนครั้งที่สองครับ
ครับ
หากนักเรียนส่งเสียงดังอีกนะครับ
นี่ครับ เราก็จะถามวรสนะฮะ
ครั้งหน้าครับครูจะไม่ให้นักเรียนใช้ห้องนี้แล้ว
สวัสดีครับ
จะให้นักเรียนไปใช้ห้อง
ดูอะไรนะ
ไหนไม่รู้ในอาคารเก้านะครับนักเรียน
ดู YouTube ครับ
เพราะว่าครูเขาเตรียมมาแล้วรู้สึกจะเป็นห้อง
ครับขอถามคำถามหน่อยครับ
ได้ครับ
เก้าหนึ่งสี่มั้งครับ
อยากเรียนคณะอะไรครับ
คณะ
โอเคเนาะ
เขาเรียกว่าอะไรวะดูดซ่วมครับ
อย่าเสียงดัง คุยกันรู้เรื่องนะครับนักเรียนโตแล้ว
ไม่ใช่ครับอยากเอ็นคณะอะไรครับสอบเข้านะครับ คณะมหาลัยครับ
เข้าใจไหม โอเค
อยากเข้าคณะอะไรเอางี้ดีกว่า
ยังอีกมีเสียงดังอีก
โอ้โหนี่คือตัวอย่างของคนที่ยังไม่ค้นพบตัวเองนะไม่แน่ใจว่าตัวเองจะเข้าคณะอะไรสอบไปเรื่อยเปื่อยถ้าเรียนไม่ไหวก็อย่ามาโทษตัวเองนะครับผมไปแล้วครับ
ฮะ เออสปีดก็ได้
นี่ครับเราก็อยู่กับกันใจดีนะ และหรือการใจดีนะ การใจดีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ เล่นเกมอะไรครับเนี่ย
ดูเอา
อ๋อดู อยากอยากเข้าคณะอะไรครับ
อยากเข้าคณะวิศวะครับ
ที่ไหนครับ
ที่ไหนก็ได้
บางมดดีกว่าไหมครับ
ได้ครับได้
ลาดกระบังล่ะครับ
เข้าอยู่ที่ไหนเข้าที่นั่นแหละครับ
ครับแล้วพระนครเหนือล่ะครับ
ก็ดีฮะ
ไม่โดนล่ะครับ
สุดยอดเลย
ที่สุดยอดที่สุดคือที่จุฬาครับขออภัย แล้วกลับไปบ้านอ่านวิชาอะไรครับอ่านวิชาอะไรบ้างครับหรืออ่านหมดทุกวิชาเลยครับ
ทำการบ้านก่อนการบ้านไม่เสร็จเลย ไม่มีเวลา
ครับ อ่านแต่ฟิสิกส์เลยครับ
เรื่อย
แนะนำว่าให้ทำโจทย์ฟิสิกส์สิบห้าพศนะฮะจากหนังสือพิมพ์จากสำนักพิมพ์พศพัฒนานะครับผม อันนี้ใช้ได้เลยถ้าทำหมดอ่ะติดแน่นอนนะผมผมรับประกันนะผมแนะนำหนังสือให้เลยนะครับผมก็ขอบคุณมากครับอย่าลืมนะครับ
ๆครับ
วิศวะใช้นี่ครับ จาก จี แพ็ค และ โอ เน็ต รวมกันเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะใช้ แกตเท่าไหร่ แกตสิบใช่ป่ะ แล้วก็แพทสองเท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แพท
สมองไม่ไปสมอง
แพทสองสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแพทสามสามสิบหรือว่าแพทสามยี่สิบวะ แพทสามสามสิบเปอร์เซ็นต์นะผม และนี่นะครับก็คือตัวอย่างของคนที่ผมพบตัวเองนะฮะว่าอยากเข้าวิศวะนะครับผม วิทยาศาสตร์ เออ เฮ้ยตาตาตาเขาขอถามอะไรข้อหนึ่งอีก อยากเรียนคณะอะไร
โลจิสติก
โลจิสติกนะครับผม โลจิสติกนะของมมหาลัยอะไร มา มอบูนะมอบูนะผมเป็นมหาลัย มหาลัยเดียวนะผมที่มีคณะโลจิสติกอยู่ในนั้นด้วยนะ ที่เหลือก็จะเป็นโรงเรียนราชพาณิชย์นาวีโรงเรียนพาณิชย์นาวีนะครับผม แต่อาจจะไม่เสมอไปนะมหาลัยบางแห่งก็มีคณะโลจิสติกด้วยนะผม อย่างเช่นวิทยาลัยเล็กๆมหาวิทยาลัยเอกชนนะผม ก็จะมีโลจิสติกเหมือนกันนะ แน่นอนครับว่าคณะโลจิสติกนะคนที่จะเข้าไปเรียนได้ต้องผ่านการเกณฑ์ทหารมาแล้วนะหรือเรียนรอดอมาแล้วนี่เองนะผม ดอมาแล้วนี่เองนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปเว็บเอ็นโซนี้เกี่ยวกับองค์ประกอบยื่นแอดอะของคณะโลจิสติกอะ
อยู่ไหนอะ
เอดูโรนเอดูโรน สวัสดีครับ
โอ้ยพี่โอผมจะทำงาน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 เออพี่ครับขอถามคำถามหน่อย
ไม่ว่างครับเล่นเกมอยู่
ขอถามหน่อยข้อหนึ่ง
ไม่ว่างครับเล่นเกมอยู่
อยากเอ็นคณะอะไรครับ
ไม่ว่างครับเล่นเกมอยู่
แล้ววันนี้ต้องไปทำเวรนะเนี่ยเวรห้องเลข
เวทถามดิ เออ